สวัสดีสมาชิกนะครับ มีทรงหรูน่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับ คันนี้ Toyota Camry ท็อปสุดนะครับ สองจุดสี่ Q ปี สองพันสอง นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ มือเดียวป้ายแดง มีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยครับ เช็คชมดูรถที่เมืองทองธานีนะครับ บริการจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสวยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อ เก็บงานมาทุกระบบนะครับ ติดแก๊สหัวฉีด แอล พี จี ใช้งานกันได้ครบเครื่องคุ้มค่าแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าใครที่ชอบทรงหรูนะครับ สองจุดสี่ ก็ต้องเติมน้ำมันแพงครับ ฉะนั้นติดแก๊สใช้งานได้ทนทานดูแลง่ายอะไหล่ก็ไม่แพงครับ รถสวยกว้างขวางนั่งสบายออปชั่นครบครับ ม่านหลังไฟฟ้า แอร์หลังเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์แบ็กสี่ใบ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกครับ เช็คชมดูได้ครับ กว้างขวางนั่งสบาย ทรงหรูดูดีมีระดับนะครับ กับ Toyota Camry สองจุดสี่ Q ตัวท็อปนะครับ น้ำมัน แอล พี จี ครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้ทางบ้านครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ คันนี้เป็นรถของอู่น้องชายนะครับ เก็บงานทุกระบบครับ เราเปิดอู่ครับ ฉะนั้นเช็คให้เรียบร้อย พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ใครไม่สะดวกเดินทางนะครับ รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ เราคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ รถสวยนะครับ ตัวนี้ใช้งานแล้ว สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์สามสีนะครับ ตัวนี้ก็เขียวส้มฟ้าเลือกได้ตามสบายตาครับรถสวยครับ ภายในใหม่ๆ ดูแลมาอย่างดีครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ขับไกล ขับใกล้ ขับสบาย ขับเพลิน ใช้งานชิลๆครับ ติดแก๊สไปตอนไหนก็ได้ครับ ไม่เปลืองน้ำมันครับ รถสภาพนี้นะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหา Toyota Camry นะครับ ติดแก๊สมาแล้วเรียบร้อย ใครที่อยู่ทาง แอล พี จี ถูกใจแน่นอนนะครับ ขับหรูกว้างขวางนั่งสบาย ออปชั่นก็ครบนะครับ แถมประหยัดด้วย รุ่นนี้อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับก็ศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry ขับนะครับ เข้าที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยครับ ประสบการณ์ในการใช้ Camry ของแอดมินก็คือใช้อยู่ประมาณปีสองปีครับ ทนทานครับ ขับวันหนึ่ง สองสามร้อยกิโลครับ รับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ยกตัวอย่างเช่นไปกับกรุงเทพ หัวหินประมาณนี้ครับ ไปกันเกือบทุกวันนะครับ ฉะนั้นทนทานนะครับ ดูแลดีๆ ใช้กันได้ยาว กว้างขวางนั่งสบาย แข็งแรงอึดถึกทนครับ เช็คชมดูรถที่เมืองทองธานีนะครับ ใครไม่สะดวกเดินทางเราจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยทรงหรูกว้างขวางแบบนี้นะครับ สีสวยเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเก็บงานทุกระบบ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างเอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ใครที่กำลังหาทรงหรูนะครับ แล้วก็กลัวจะเปลืองน้ำมันครับ คันนี้เหมาะมากๆครับ เพราะว่าติดแก๊ส แอล พี จี มาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องติดเองครับ เปลืองครับ ราคาก็หลายหมื่นนะครับสำหรับ แอล พี จี ใครที่พร้อมนะครับ เราคัดและเช็คมาเรียบร้อย ฉะนั้นท่าน เตรียมความพร้อมว่าชอบหรือไม่นะครับ ถ้าบ้านไกลนะครับ แอดมินการันตีการจัดส่งให้ครับ ถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลได้เลยครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบครับ อยู่ที่ไหนก็บำรุงดูแลง่ายครับ รุ่นนี้อะไหล่หาง่ายหาได้แม้กระทั่งในออนไลน์ครับ รถสวยทรงดีกว้างขวางนั่งสบายทรงหรูมือเดียวป้ายแดงมีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยครับ ก็ถูกใจสมาชิกที่หาแน่นอนนะครับ นานๆจะมีมานะครับ กับรุ่นนี้หายไปนาน